นะครับ โอ้ เห็นไหมครับ ดอกใหญ่ครับ สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงมาสวนนะครับ นี่แต่เช้า มาแต่เช้าเลยมืด มาเก็บเห็ด เก็บเห็ดปวกนะครับ นี่มืดอยู่นะครับตอนนี้ เจอเห็ดปวก โอ้ย เดี๋ยว นั่น ดอกนั้นดอกใหญ่เลย เห็นไหมครับ เอามาเจาะเอาอันนี้เนี่ย นี่ แล้วนี่ดอกน้อย ดอกเล็ก นี่ นี่ ดอกเล็กๆ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกอันนี้ ก้านยาวๆ เดี๋ยวหาเขี่ยเอา นี่เด้ อันนี้ นี่ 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 ตอนนี้เขี่ยจนแตกไปหมดแล้ว มาดูครับ นี่ครับ ได้ เดี๋ยวนะ หาที่ หาทางนี้มั้ง หมดแล้วมั้งครับ ไม่เห็นแล้วครับ ยังมืดอยู่เลยนะครับ ป่า ดอกนี้นะครับ ดู ดอกนี้ดอกใหญ่มากครับ เป็นเห็ดปวกนะครับ ดอกใหญ่ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะครับ คราวนี้ นี่ มาเก็บกันเลย จะขุดเอา ดอกใหญ่มากครับ นี่ ขุดเอาเหง้ามันเลยครับ นี่ครับ โอ้ เห็นไหมครับ ดอกใหญ่ ใหญ่จริงๆ ครับ เห็นไหมครับผู้ชม ดอกใหญ่มากครับ นี่ครับ มาดู วันนี้ได้แค่นี้ครับ ได้พอป่น <laughs> เห็นไหม ดอกนี้ดอกใหญ่มากครับ นี่มีอยู่ดอกเดียว ดอกใหญ่มากๆ เลยครับ ได้แค่พอป่นครับ ไปครับ กลับบ้านกันคราวนี้ครับ นี่อยู่หน้าสวนนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ